ของดวงนี้เขาเกิดวันที่ 18 สิงหา 2526 นะคะ เปิดปฏิทินแล้วตรงกับวันพฤหัสเดือน 9 ปีกุลเขาเกิดเวลา 12.118 น.เนี่ยมันเป็นวันกลางวันอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ใช้วันนั้นได้เลย เขาเกิดวันก็ใช้วันพฤหัส เลข 5 แทนพฤหัสได้เลย เขาเกิดเดือน 9 9เนี่ยมันเกิน 7 เราจะไม่เกิน 7 ตัว 9 7 ไปลบ 9 7 ลบ 9 เหลือ 2 นะคะ ฐานวัน ฐานเดือน ฐานปี ฐานปี ปีกุลนะมันนับแล้วมันได้ 12 ก็เอา 7 ไปลบ 12 7 ลบ 12 มันเหลือ 5 นะคะ แล้วก็ตั้งอย่างนี้ไปได้เลย 5 6 7 1 2 3 4 แล้วก็ตั้งอย่างนี้ไปได้ไล่อย่างนี้ไม่เกิน 7 ตัวนะถ้าเกิน 7 ตัวต้องเริ่ม 1 ใหม่ แล้วก็เอา 3 ฐานมาบวกกันตรงนี้ได้ 12 12 คืออะไร 12 คือราหูนะคะ เดี๋ยวเรามานับทักษะก่อนเขาอายุเห็นไหมเขาอายุของเขาเนี่ยเขาอายุ 40นะเขาเกิด18 สิงหาก็ลบแล้วมันอายุเต็ม 40 ปีมาแล้วนะคะ 40 ปีมาสิงหากันยามาประมาณเดือนนี้เดือนที่ 2 แล้วนะก็ถ้างั้นเอา 40 บวก 1 ก็เป็น 41 อายุย่าง 41 นะคะ แล้วเขาเกิดวันอะไรเขาเกิดวันพฤหัสวงที่วันพฤหัสได้เลย แล้วก็นับไป 41 นะ นับช่องละ 10 ไปได้เลย 10 20 30 40 41 41 เนี่ยอายุตกตรงตากลางพอดีเลย ถ้างั้นอายุก็ต้องมาอยู่เราเริ่มต้นนับบริวารตรงเลข 5 พฤหัสตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริวารอายุเดชศรีมูละอุสหมนตรีกาลีเห็นไหมเรามาดูของเขาดาวอะไรเป็นดาวสีดาวสีคือดาวเลข 1 ดาวอาทิตย์เลข 7 ดาวเลข 7 คือดาวเสาร์เป็นกาลีมันอยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ย21 เรือนเรามาดูนะคะ 21 เรือนของเขาคือทานังกาลีเห็นไหมทานังกาลีเราทายอย่างไร ตรงนี้ทุกอย่างมันมี 3 ฐานกาลีก็มี 3 ฐานสีก็มี 3 ฐานทุกอย่างจะมี 3 ฐานแต่เราจะพาอ่านทุกฐานเลยนะ แต่ละอย่างมันจะมาอย่างเดียวเราไม่รู้ตัวไหนจะมานะเพราะเราไม่ได้เดาเราอ่านตามดาวนะคะ ทานังกาลีเราอ่านอย่างไรการเงินจะเสียเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงินอลิกาลีละทายอย่างไรอลินี่คือศัตรูหนี้สินความเจ็บป่วยอลิหรือเนี่ยตรงนี้เป็นกาลีเราทายอย่างนี้มากกว่าอลิกาลีคือจะมีหนี้สินอยู่อ่ะเนี่ยติดภาระหนี้สินมีหนี้สินอยู่เลยนะเนี่ยเห็นไหมแล้วกาลีมาดูกัมมกาลีกัมมกาลีเราทายอย่างไรการงานไม่โยกย้ายก็ลาออกน่าอาจจะโยกย้ายมากกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยลาภะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสีก็จริงแล้วมันเป็นกาลีเห็นไหม เห็นไหมไอ้ดาวเสาร์มันกาลีตรงนี้เป็นเสาน้อยเห็นไหมเนี่ยดาวเสาร์มันเห็นไหมดาวเสาร์มันเป็นกาลีดาวเสาร์มันมีกำลัง10 20หรือว่าถ้าเป็นเลข7ก็คือเสาน้อยเห็นไหมอันนี้เป็นเสาน้อยนี่เป็นกำลังมันเป็นดาวเสาร์กาลีไอ้ตรงนี้ก็ต้องกาลีไปด้วยเลข10ก็ต้องกาลีไปด้วยแล้วเรามาดูว่ามันอ่านไปชนข้างบนมันไปชนตำแหน่งไหนเห็นไหมอ่ะเรามาอ่านตัวนี้ก่อนกาลีเนี่ยมันไปชนตรงไหนลาภะเป็นสีละทายอย่างไรจะมีโชคลาภนะคะมีโชคลาภแล้วกาลีมันไปชนตรงนี้มันทายอย่างไร เนี่ยที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือเพราะว่าอะไรเราต้องอ่านกระแทกไปตั้ง3ฐานเลยนะเลขเนี่ยกาลีมันไปจนตรงไหนเลข1มันตรงไหนมากเลข1ตรงลาภะเราอ่านไปแล้วใช่ไหมอ่ะตรงนี้กาลีชิ่งไปเจอปัตตนิเห็นไหมปัตตนิเดิมมันเป็นสีละทายอย่างไรแต่ปัตตนิตกสีคือน่าจะได้แต่งงานหรือเปล่าอายุ41ก็น่าจะมีโอกาสนะเพราะว่าอายุปัตตนิตกสีคือจะได้แต่งงานหรือว่าคู่ครองคู่กรณีคู่สัญญานะดีปีนั้นดีถ้าเขาแต่งงานแล้วนะหรือว่าเขามีหุ้นส่วนถือว่าดีนะปีนั้นแล้วเราก็อ่านไปชิ่งไปเจอด้วยเนี่ยในเมื่อเราอ่านสีแล้วก็ต้องอ่านกาลีไปชนด้วยเห็นไหมในเมื่อสีเราอ่านว่าจะได้คู่หรือจะได้แต่งงานแต่ตอนนี้เป็นสีคือจะได้แต่งงานหรือหุ้นส่วนดีสามีที่เรามีสามีภรรยาเรามีอยู่เนี่ยถือว่าดีแล้วมันมีกาลีไปชนด้วยแล้วก็ทายว่าอะไรระวังจะมีปัญหาเรื่องคู่นะเพราะอะไรมันมีกาลีไปชนเนี่ยใช่ไหมมันอาจจะได้คู่เลิกคู่นี้แล้วไปแต่งคู่ใหม่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเราก็อ่านตามดาวนะแล้วกาลีชิ่งไปเจออีกตัวปิดตากาลีเห็นไหมปิดตาหมายถึงอะไรญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายพ่อเจ้านายผู้ชายถือว่าดีนะแล้วมีกาลีไปกระแทกด้วยอาจจะมีปัญหากับพ่อเจ้านายผู้ชายญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายนะตรงนี้ใช่ไหมแล้วอ่านสีเดี๋ยวเราอ่านไปหมดแล้วใช่ไหมสีเนี่ยอ่านสีกาลีแล้วใช่ไหมแล้วอ่านสีสีมี3ตำแหน่งใช่ไหมปัตเห็นไหมเนี่ยเป็นสีถือว่าดีปัตตนิตกสีก็ถือว่าดีจะได้แต่งงานลาภะตกสีเงินลาภะตกสีคือจะมีโชคลาภเรื่องการเงินแต่ว่าทำไมรู้ไหมมันเป็นกาลีไปชนอยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มันอาจจะมีปัญหา หรือว่าถ้ามันไม่มีถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่นั่งที่นอนเนี่ยถือว่า ตรงนี้อาจจะไม่มานะกาลีตรงอื่นจะไม่มานะมันมาตำแหน่งเดียวนะเรื่องเสียเรื่องดีเราก็เอาไปดูไว้แล้วกันตรงนี้ก็เป็นแผนที่ชีวิตไปดูว่าเฮ้ยอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะได้ระวังถูกไงใช่ไหม เห็นไหมแล้วเรามาดูซิเห็นไหมดาวอะไรของเขาดูซิดาวมูละของเขาเนี่ยเราเล่นสีกาลีใช่ไหมไปแล้วใช่ไหมเรามาดูอุตสาหะของเขาก่อนอุตสาหะไปอยู่ตำแหน่งไหนอุตสาหะมาอยู่ตำแหน่งกระดุมพระอุตสาหะหมายถึงอย่างไรคิดจะเอาเงินคิดไปตกกังวลเรื่องเงินภาษาไปถึงงานส่วนรวมคิดไปตกเรื่องงานส่วนรวมแล้วก็โภคาเนี่ยโภคาอุตสาหะคิดจะทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์แล้วไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ เห็นว่ามันเป็นอุตสาหะนะคะแล้วเรามาดูซิแล้วอ่านอุตสาหะแล้วใช่ไหมเรามาดูสีกาลีมูละอุตสาหะ มูละอยู่ตำแหน่งไหนบ้างมูละตัวเองมูละคือยังมั่นคงอยู่ถ้าเรามาดูแล้วมันอยู่ตำแหน่งไหนพยามูละมาตามมูละตรงนี้ไม่สำคัญไม่เด่นน่ะถ้ามูละมาอยู่การเงินเนี่ยทายได้เลยว่าจะได้เงินแต่ตรงนี้ไม่ได้เงินนะคะถ้างั้นตรงนี้เพื่อนๆอายุเขาลืมนับแล้วว่าอายุ41ตกตรงไหน7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 3 5 3 5ละ36 37 38 39 40 41อายุตกตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมอายุตกตรงฐาน13เขาบอกว่าอะไรอายุตกฐาน13ถือว่าดีเพราะอะไรปีนั้นจะแข่งขันอะไรชนะหมดเลยนะเราจะชนะจะไปแข่งขันสอบอะไรเนี่ยใครก็ช่างอายุตกฐาน13เนี่ยจะแข่งขันอะไรเราจะชนะหมดนะคะอายุตกเกี่ยวกับโภคาคือ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องนะแล้วก็อายุตก อายุตกตรงนี้อายุตกตรงการเงินเนี่ยอาจจะมีการว่าจะได้เงินด้วยนะ มีการเนี่ยการเงินตกอายุมีเกณฑ์ว่าการเงินเนี่ยสามารถหาเงินหมุนเวียนได้นะจะถึงจะเสียเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงินก็จริงถ้าอย่างนั้นโชคลาภอาจเป็นไปได้ไม่รู้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเป็นกาลีไปกระแทกนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ50-50นะเพราะว่าอะไรถ้าอายุกระดุมพระตกอายุถือว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้เงินเหมือนกันแต่เรื่องโชคลาภได้เงินจากโชคลาภแต่ว่ามันเป็นฐานล่างมันเป็นกาลีอ่ะเพราะว่า เนี่ยถ้าตรงลาภกาลีเนี่ย มันไม่อาจจะมีโชคลาภถ้าถึงว่าเราอายุตกตรงอื่นมีโชคแต่ว่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะคะลองเสี่ยงดูนะครับตรงนี้50-50หมายถึงว่าเรื่องโชคลาภเนี่ย50-50นะคะเพราะอายุของเขาตกตรงนี้พอดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อนๆลองเอาตรงนี้ไปเรียนนะเราก็สอนเราตั้งเลขลงมาเราไม่ได้เขียนสคริปต์หรืออะไรก่อนแล้วเราก็จะอ่านพาอ่านไปเลยตามดวงดาวแต่ละดวงอะถ้าจดเป็นสคริปต์เดี๋ยวก็ติดติดขัดขัดมีบางคนท้วงมาแล้วทำไม่ได้เราก็ต้องเขียนแล้วก็อ่านตามดวงไปเลยอ่านตามที่เราเข้าใจอะนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปฟังตรงนี้ซ้ำๆนะเพื่อนอาจจะเข้าใจนะคะ ดวงนี้นะคะเราจะมาดูการพยากรณ์ดวงจรนะคะว่าดวงจรหมายถึงอะไรดวงจรหมายถึงว่าอายุย่างของเราปีนี้มันตกเลขอะไรนะดวงนี้เขาเกิดวันที่8กันยา2508แล้วเขาเกิดตี 3นะตี 3เนี่ยตี 3 ครึ่งเนี่ยมันยังเป็นวันเก่าอยู่นะเราเปิดปฏิทินแล้วมันวันที่8ตามปฏิทินมาวันที่8พ.ศ. 2508เนี่ยมันตรงกับวันพุธใช่ไหมวันพุธแต่ว่าเขาเกิดตี 3 ครึ่งเนี่ยมันยังเราจะเปลี่ยนวันใหม่ต่อเมื่อตี 5นะคะอันนี้มันยังไม่ถึงตี 5เราก็เลยต้องใช้วันเก่าเป็นวันอังคารนะไม่ใช้วันพุธนะเปิดปฏิทินแล้วมันตรงกับวันอังคารเดือน10ปีมะเสงอายุย่างเลยเราดูยังไงเราเอาพศเกิดเนี่ยพศ2508ลบ2566อายุเท่าไหร่อายุย่างเขา58เต็มแล้วนะเพราะว่าอะไรเขาเกิดเดือนกันยาวันนี้มันเป็นกันยาวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะมันเลยมันที่อะไรมันที่20กันยาแล้วมั้งใช่ไหม เราก็ต้องบวกเพิ่มมาจาก58ก็เป็น59นะบวก1ก็เป็น59อายุ59เขาเกิดวันอังคารใช่ไหมเพราะวันอังคารใช้เลข3แทนวันอังคารเนี่ยอายุ59นับไปช่องละ10ไปได้เลย10 20 30 40 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59ใช่ไหม59อายุตกตรงดาวราหูเลข8เนี่ยในทักษะมันเป็นดาวราหูนะแต่ว่าในทักษะเนี่ยราหูคือเลข12นะคะ นะอายุตกราหูในปีนั้นจะวุ่นวายนะคะแล้วเราก็เริ่มต้นการนับทักษะนับยังไงอายุ59ตกตรงนี้ก็เริ่มต้นจากตรงนี้เป็นบริวารอายุเดชสีมูละอุสหมนตรีกาลีแล้วเราก็มาใส่สีของเขาอะไรเป็นสีเรามาเล่นสีกาลีก่อนนะอ่ะเล่นสีกาลีแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นมูละอุสหะ ทีหลังอ่ะเรามาดูที่ดาวสีไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยดาวสีมันอยู่ตำแหน่งไหนไอ้เลข2มันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างอ่ะเลข2มันอยู่ตำแหน่งมัชฌิมามัชฌิมาเป็นสีเราทายอย่างไรมัชฌิมาเป็นสีเนี่ยมันคือกลางๆได้อะไรมาก็ได้กลางๆอ่ะปัตตนิตกสีเราทายอย่างไรปัตตนิตกสีปีนั้นน่ะปีนี้อายุเท่าไหร่59จะแต่งงานคงไม่น่าใช่ละมั้ง หรือว่ายังไงหรือว่ามันไม่แน่นะเพราะว่าปัตตนิตกสีได้คนที่ยังอายุน้อยๆยังโสดเนี่ยเราทายได้ว่าปีนั้นเขาจะได้แต่งงานหรือได้เจอคู่นะคะปัตตานีเนี่ยปัตตานีมันหมายถึงหุ้นส่วนคู่กรณีคู่สัญญาด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราว่ามันจะไม่อาจจะไม่มา2ตัวนี้หรอก ไอ้คำว่าสีเนี่ยมันมีอยู่3ตำแหน่งนะมันมีมัชฌิมาปัตตนิลาภะมันอาจจะมาตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ได้นะมันอาจจะไม่มาตรงนี้นะลาภะเป็นสีเราทายอย่างไรลาภะเป็นสีคือที่นั่งที่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ดีและที่อย่างหนึ่งอะไรรู้ไหม ลาภะเป็นสีมันไปอย่างนี้นะอาชีพเนี่ยการงานเนี่ยถือว่าดีด้วยและทำไมลาภะเนี่ยหมายถึงอะไรถ้าเรื่องโชคลาภบอกได้เลยว่าใครอายุตกตรงนี้ได้มีโชคลาภ 100% เลยนะนี่มันผ่านมาแล้วไม่กี่วันเองนะ20กว่าวันในภายใน12เดือนเนี่ยเหลืออีกประมาณ10เกือบ12เดือนนะอีก11เดือนกว่าๆเนี่ย จะถูกหวยแน่นอน 100% นะแต่ว่าไม่แน่นอนไม่แน่ใจว่ามันจะได้ 100% นะเพราะอะไรรู้ป่ะทำไมการเงินมันเป็นอย่างนี้วะการเงินมันเป็นอุตสาหะและเป็นกาลีอะ ใช่ไหมการเงินกาลีเนี่ยไม่แน่ใจแล้วไม่กล้าบอก 100% เลยนะถ้าคนอื่นถ้าเป็นเรื่องการเงินเป็นแต่ไม่แน่แล้วเป็นอุตสาหะเนี่ยอาจจะได้ก็ได้นะเพราะอะไรถ้าจะดูว่าได้ 100% เนี่ยการเงินกระดุมพระกับทานังเนี่ยมันคือการเงินนะทานังการเงินกระดุมพระการเงินถ้ามันได้เป็นมูละเป็นสีเป็นอายุเนี่ยบอกได้เลยว่ามันได้ 100% 100% เลยนะแต่ตรงเนี้ย มีโอกาสน่าจะได้นะ ลองดูนะถ้าเกิดว่ามันมีอาการฝันดีหรือว่ามันอยากจะซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรซื้อไปได้เลยนะเผื่อจะได้รางวัลใหญ่ๆกับเขาบ้างนะ อ่ะเราทายสีไปแล้วใช่ไหมแล้วสีอีกตัวหนึ่งรู้ไหมทำไมนี่มาดู เห็นไหมสีอีกตัวหนึ่งเห็นไหม15เนี่ยมันเป็นกำลังของดาวจันทร์เห็นไหมเลข2มันเป็นดาวจันทร์เห็นไหมเลข2กำลังของดาวจันทร์คือ15ในเมื่อเลข2มันเป็นสี15มันอยู่ใต้ฐานบวกมันก็ต้องเป็นสีไปด้วยเป็นสีแล้วไปชนตรงไหนมันไปชนสุภะเป็นสีสุภะเป็นสีเราทายอย่างไรสุภะเป็นสีจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือว่าจะได้ไปต่างประเทศมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะเราจะอ่านรวมๆนะทุกอย่างเราจะอ่านรวมๆนะตรงเนี้ยนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ตำแหน่งไหนมันจะมาไอ้15เนี่ยมันเป็นสีใช่ไหมมันไปชนตรงไหนมันชนเลข7มันมี3ตัวตรงนี้สุภาพเราทายไปแล้วอ่ะปุตตะเป็นสีเราทายอย่างไรมันแค่ไปชนนะมันอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะมันมาตำแหน่งเดียวนะถ้ามันจะมาสุภาพปุตตะเป็นสีทายอย่างไรปุตตะเป็นสีเนี่ยคนปุตตะเนี่ยหมายถึงบุตรบริวารคนรอบๆข้างดีการคิดเริ่มอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆถือว่าดีและปุตตะเป็นสีถ้าคนโสดอายุยังน้อยเราก็ทายได้ว่าจะมีบุตรนะมันมีบุตรด้วยเพราะบุตรปุตตะหมายถึงบุตรบริวารหรือลูกก็ได้นะบุตรหรือว่างานใหม่ๆรักใหม่ๆนะเราก็ทายทวนๆไปนะเพื่อนๆนะเอาหลักตรงนี้ไปใช้เหอะมันแม่นแม่นแม่นเวอร์แม่นมาก นะเราพิสูจน์มาแล้ว20 ปีแล้วสีอีกตัวไปอยู่ตรงไหนมาตาเป็นสีมาตาเป็นสีเราทายอย่างไรมันจะได้อิงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึงอะไรมาตาหมายถึงแม่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงหรือเจ้านายผู้หญิงก็ได้แล้วมันเป็นมนตรีด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันเนี่ยไอ้ดาว7เลขเนี่ยมันเป็นมนตรีในทักษะมาอยู่ตรงนี้มันก็เป็นมนตรีมันถือว่าดีนะใช่ไหมมันแล้วมันเป็นสีไปประกอบด้วยมันก็ถือว่าดีแต่เราไม่รู้เรื่องไหนนะตรงนี้อ่ะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาดูซิว่าอ่ะตรงนี้เรามาดูสีเราเล่นสีไปแล้วฉันเรามาดูกาลีกาลีของเขามันอยู่ตรงไหนเห็นไหมดาวพฤหัสมันเป็นกาลีเห็นไหมอายุเขาตรงนี้บริวารอายุเดชสีมูละอุสหมนตรีกาลีดาวพฤหัสกาลีดาวพฤหัสกาลีมันอยู่ตำแหน่งไหนบ้างมันมีอยู่3ตัวมันจะมาตัวเดียวเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะมานะทานังกาลีแล้วเราทายอย่างไรจะมีปัญหาเรื่องเงินจะเสียเงินไม่รู้ตัวไหนจะเสียเงินหรือมีปัญหาเรื่องเงินแต่มันจะมาตัวเดียวนะไอ้ตัวนี้เหมือนกับสาชับกาลีทายอย่างไรจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงพี่น้องการติดต่อการเจรจาอะไรเนี่ยจะมีปัญหาติดขัดนะแล้วเลข5อีกตัวมาอยู่ไหนทาสีเนี่ยทาสีมันเป็นกาลีก็คือตรงนี้ทาสีนี่มันหมายถึงอะไรครอบครัวอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวนะแต่ว่าไม่รู้มันไม่น่าจะมาตรงนี้หรอกเราว่ามันน่าจะมาเรื่องการเงินมากกว่าหรือตัวนี้เราไม่รู้นะใช่ไหมการเงินก็มี2ตัวเห็นไหมเดี๋ยวจะพาอ่านอุตสาหะด้วยนะการเงินเนี่ยเราจะดูเรื่องอะไรมากล่ะส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องการงานการเงินความรักใช่ไหมแล้วมาดูดิการเห็นไหมการเงินก็มี2ตัวอีกตัวนึงเป็นกาลีใช่ไหมอีกตัวมันอะไรเป็นอุตสาหะอุตสาหะหมายถึงอะไรกระดุมพระอุตสาหะหมายถึงอะไรคิดจะเอาเงินคิดไปตกกังวลเรื่องเงินนะคะแล้วอุตสาหะเป็นสี่มันมีตั้งหลายตัวมันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันตรงหีนะอุตสาหะในคิดเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะเพราะว่าหีนะเนี่ยแล้วมาดูสี่ตัวมันอยู่ตำแหน่งไหนสี่ตัวมันอยู่ตำแหน่งทาสาอุตสาหะทาสาเนี่ยมันหมายถึงอะไรวิตกกังวลเกี่ยวข้องกับงานส่วนรวมแต่ก็พาอ่านไม่น่าจะเกี่ยวหรอกแล้วทำไมรู้ไหมอุตสาหะมันเป็นอะไรไอ้ตรงเนี้ยอุตสาหะมันเป็นดาวพุธเป็นอุตสาหะไอ้17เป็นอยู่ฐานบวกมันก็เป็นอุตสาหะไปด้วยนะเห็นไหมดาวพุธมันมีเนี่ยดาวพุธมันสร้างด้วยเนี่ยดาวพุธมันมีกำลัง17เห็นไหมในเมื่อดาวพุธมันเป็นอุตสาหะไอ้เลข17ฐานบวกข้างล่างมันก็เป็นอุตสาหะด้วยอุตสาหะข้างล่างมันไปชนตรงไหนไปชนพยายะอุตสาหะพยายะอุตสาหะเราทายอย่างไรคิดจะทำเรื่องลับๆไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นพระพยายะมันหมายถึงตรงนั้นนะดาวอังคารมันเป็นมูละเห็นไหมมูละมันอยู่ตำแหน่งไหนอัตตะมูละตัวเองก็คือยังมั่นคงอยู่อ่ะยังดีไม่มีปัญหาตนุเห็นไหมดาวอังคารตนุมูละเห็นไหมพยายะมูละตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็ อายุเดี๋ยวจะลืมไปลืมบอกไปว่า เรามาดูดาวอายุด้วยนะที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมนอกจากอุตสาหะแล้วมาดูดาวอายุของเขาดาวอายุของเขาเห็นไหมมาดูสิบริวารอายุเลข6เป็นดาวอายุมันอยู่ตำแหน่งไหนนี่เห็นไหมมันมาตกอันนี้เลยอายุตกมรณะเนี่ยก็ระวังเจ็บป่วยนะ เห็นไหมดาวอายุตกมรณะให้คือให้ระวังเจ็บป่วยแล้วก็มาดูซิเลข6มันมีดาวอายุมี3ตัวอยู่ฐานไหนเนี่ย พันธุอายุ ทายอย่างไรพันธุตกอายุตรงนี้เป็นของพันธุแล้วมันมีอายุไปเนี่ยปีนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปิตาตกอายุก็ให้ระวังว่าเรื่องพ่อจะเจ็บป่วยด้วยนะอาจจะไม่มีเรื่องนี้หรอกน่าจะคิดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมากกว่าเพราะดาวอายุเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วมันแม่นมากเลยนะที่เรามาดูให้ฝรั่งก็เป็นอย่างนี้นะเนี่ย เพราะว่าไอ้หลักนี่มันแม่นมากเลยนะเห็นไหมตรงนี้ของเขาเห็นไหมปัตตานีเป็นสีเนี่ยถือว่าดีคู่ครองถ้าคู่ครองที่มีอยู่แล้วคู่ครองถือว่าดีนะดีเลยแหละนะ ให้หมายถึงว่าช่วยเหลือเกื้อกูลดีเป็นสีถือว่าดีแต่ถ้าคนโสดเป็นสีจะได้แต่งงานนะทายไปเลยนะถ้าเพื่อนๆเห็นอย่างเงี้ยทายไปเลยมัน 100% มันแม่นมากแต่ถ้าปัตตานิกาลีเนี่ยไม่ใช่ดวงนี้นะดวงอื่นที่ทายมาแล้วมันแม่นมากเราเห็นแล้วทายบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องคู่ก็มีจริงๆนะคะอ่ะแล้วเรามาดูซิอายุของเขา59เนี่ยมันตกตรงตำแหน่งไหนตรงไหน 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49และ50 51 52 53 54 55 56 57 58 59เห็นไหมอายุ59เขาตกตรงไหนตกตรงกัมมะ ปีนั้นเนี่ยอายุตกกัมมะและตกตรงฐาน11ถือว่าดีนะราชาโชคราชาโชคหมายถึงอะไรปีนั้นสะดวกสบายทำอะไรมีคนช่วยเหลือได้โชคมาแบบฟุกๆเนี่ยลาภะตกสีเนี่ยมันบอกได้เลยว่ามีโชคแน่นอน 100% แล้วกัมมะเนี่ยเห็นไหมมันตกฐาน11ใครก็ช่างถ้าจะดูเรื่องโชคลาภให้ดูเรื่องนี้ลาภะตกอายุนะตกสีเนี่ยได้แน่นอน 100% เลยโชคลาภแต่ต้องมาดูการเงินกระดุมพระทานังว่ามันเป็นอะไรถ้าเป็นกาลีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะแต่ว่านี่ทำไมรู้ไหมเนี่ยใครก็ช่างอายุตกสีตก11เนี่ยฐาน11คือราชาโชคได้โชคแบบฟุกๆนะปีนั้นอายุ59เนี่ยเอาตรงนี้อาจจะมีโชคแน่นอนเลยนะเนี่ยเพราะว่าอะไร ถ้ามันเป็นการเงินเป็นสีเป็นมูละหรืออะไรเรากล้าบอกได้เลยว่า 100% ตรงนี้มันไม่แน่ใจบอก 80% นะ 80% อาจได้นะกันเหนียวไว้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะดูการเงินน่ะ มันทายมาแล้วเราไม่เคยพลาดแล้วมันแม่นมากเลยนะหลักเนี้ยมันแม่นมากแม่นดังตาเห็นเลยแล้วก็ไม่รู้ว่า นะคะเห็นไหมเนี่ยแล้วกรรมะปีนี้อายุตกตรงเลข1แล้วก็อ่านเลข1ไปทั้ง3ตัวเลยนะอายุตกตรงเลข1มันมีอะไรมั่ง ที่จะเกี่ยวข้องคือเรื่องงานปีนี้นะเกี่ยวข้องคือเรื่องงานแล้วการงานมันอยู่บนฐาน11เนี่ยทำอะไรรู้ไหมการงานอยู่บนฐาน11เขาถือว่าราชาโชคมันคือการงานเนี่ยได้มาจากคนแนะนำมาการหรือว่าการงานสะดวกสบายราชาโชคถ้ามันอยู่ตรงเรื่องคู่ก็ได้คู่จากการแนะนำมาถ้ามันมาอยู่ที่เรื่องการงานก็ได้งานจากการแนะนำมานะคะแล้วมาดูซินี่อลิเห็นไหมเลข1ก็ต้องอ่านทั้ง3ตัวแล้วปีนี้จะต้องไปเกี่ยวข้องคือเรื่องอะไรอลิคือหนี้สิน นะอาจจะมีการเนี่ย อายุตกตรงนี้เนี่ยอาจจะว่า1อายุตกอลิหมายถึงความเจ็บป่วยหรือหนี้สินนะศัตรูหนี้สินแสดงว่าอายุตกไปตรงนี้หนึ่งถ้าไม่เจ็บป่วยก็อาจจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินแต่ว่าเราคิดว่าน่าจะมีการกู้หนี้ยืมสินมากกว่าเพราะอะไรเขามีปัญหาเรื่องเงินเห็นไหมทานังกาลีมีปัญหาเรื่องเงินแล้วเนี่ยกระดุมพระอุตสาหะคือคิดไปตกกังวลเรื่องเงินน่าจะไปกู้เงินมากกว่าแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เห็นไหมเนี่ยโภคาคืออสังหาริมทรัพย์จะต้องไปเกี่ยวข้องกับหนึ่งอสังหาริมทรัพย์การเจ็บป่วยกู้หนี้ยืมสินเรื่องงานไม่รู้เรื่องไหนนะเราไม่เดานะเราก็อ่านตามดวงอะนะเนี่ยนะคะเพื่อนๆเอาตรงนี้ลองไปเล่นๆกันดูนะคะเนี่ยค่ะเราเนี่ยเพื่อนๆให้ดวงมากันทุกคนเราก็จดไว้นะอันไหนเราก็จดไว้หมดแหละของใครก็ตามคิวนะอาจจะช้าจะเร็ว